ตอนนี้เวลาห้าโมงเย็นค่ะ เรามาทำหน้าที่ของเรานะคะ อันดับแรกหน้าที่แรกก็คือการให้อาหารปลานะคะ เราขุดคลอง ทำเป็นโคกหนองนานะคะ ขุดคลองนี่ ประมาณเนื้อที่ ตีสัก เกือบไร่นะคะ เกือบไร่แต่ไม่น่าถึง อาจจะ เพื่อนๆว่าประมาณ ถึงไหม ถึงไร่ไหม เนี่ยจนถึงขอบเขาเนี่ย นะคะ ช่วงหน้าฝน ต้นหญ้าอาจจะขึ้นเยอะนิดนึง เนี่ยค่ะ ในกระชังนั้น มีลูกปลาค่ะ เลี้ยงลูกปลาไว้ปลานิล นะคะเลี้ยงปลานิลไว้ พอโตปุ๊บก็เอาออกมาไว้ข้างนอกบ่อใหญ่ เราก็ทำหน้าที่ให้อาหารเขา ปลาธรรมชาติที่มาก็มีปลาช่อนปลาดุกแล้วก็ปลาหมอ ปลากระดี มีหลายอย่างอยู่นี้ค่ะที่เราเลี้ยงก็มีแค่ ปลาตะเพียนกับปลา นิลนะคะ ปลานิลที่เราเลี้ยง นะคะปลาเห็นเห็น เห็นปลาดุกไหมคะ เขาจะซ่อนตัวอยู่แถวนี้ ตัวใหญ่มากค่ะ นี่นี่คือปลาดุกนะคะปลาดุก พี่ก็จะ เลี้ยงปลานะคะถ้ามีคนมาขอซื้อ นะคะก็มีแหให้นะคะมีแหให้หว่านได้เลยนะคะเพื่อนๆหว่านได้เลย นะคะ อยากได้เท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับฝีมือคนคนจับด้วยนะคะ ฝีมือไม่ดีแต่นี่มันลึกสามเมตรนะคะเพื่อนๆแล้วก็เป็นดิน ดินเหมือนกับเป็นดินเหนียวนะคะดินเหนียวแล้วก็มีลูกรัง นะคะ ดินไม่ไหลไม่สไลด์ลงเลยนะคะดินจะแข็งนะคะ ดิน ไม่มีสไลด์ลงเลยนะคะความลึกยังเหมือนเดิมคือสามเมตรนะคะ ช่วงหน้าแล้งน้ำก็จะลดลงนะคะ คอยจับตาดูลูกปลา เขาจะรู้เราว่าเราแอบดูเขาไม่ค่อยขึ้นไม้เราเห็นนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมา ดูนะคะ ที่เราทำไว้ก็คือขุดบ่อ อันนี้บ่อแรกนะคะ บ่อสองอยู่อีกด้านหนึ่งนะคะ อันนั้นเมื่อเอ่อช่วงช่วงเดือนมีนาเมษาน้ำลดจนแห้งเลยค่ะ เราก็เลยจับปลาทั้งหมดมาทิ้งไว้ที่บ่อเดียวกัน นะคะ ปกติไม่เคยแห้งนะคะ ปกติไม่เคยแห้ง มีปีนี้ค่ะ ที่น้ำแห้งหมดเลยนะคะ แต่บ่อนี้จะไม่แห้งนะคะ บ่อนี้แค่น้ำลดลง นะคะ ลดลงเพราะเรามีโซลาร์เซลล์เห็นไหมคะ ท่อยาวๆ เป็นโซลาร์เซลล์ปล่อยเอ่อ submerse ดูดน้ำบาดาลลงปะลงมาเพื่อ ใส่บ่ออยู่ตลอดเวลานะคะ แต่พอตอนนี้แสงหมดโซลาร์เซลล์ submerse จะไม่ทำงานนะคะ จะทำงานก็ช่วงอีกทีคือเก้าโมงครึ่งนะคะเก้าโมงครึ่งของหน้าหนาวแล้วก็หน้าฝนนะคะ แต่ถ้าหน้าหน้าร้อนเนี่ยประมาณเก้าโมงน้ำก็มาแล้วนะคะ รอบสระนี้เราก็จะปลูกต้นกล้วยนะคะ กล้วยตานีนะคะ ฝั่งด้านนี้จะเป็นกล้วยตานีต้นกล้วยและไอ้ต้นมะม่วงนะคะ ต้นกล้วยต้นมะม่วง ด้านนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นกล้วยตีบ เพื่อนๆรู้จักไหมอะกล้วยตีบ นะคะ เป็นกล้วยตีบ เราก็จะมี องครักษ์พิทักษ์นาอยู่นะคะ ปกติจะมีห้าตัว อีกตัวหนึ่งแก่ชราไปแล้วค่ะ ไปดาวน้องหมาแล้ว ก็จะเหลืออยู่สี่เหลืออยู่ เออมีหกตัว ตอนนี้เหลืออยู่ห้าตัว นะคะเหลืออยู่ห้าตัว นี่แหละค่ะบ่อ ฝากช่องด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ นะคะ ฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ บ้านสวนปู่กับย่าค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะพาไปดู อะไรอีกนะคะ ว่าเราปลูกอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราก็ขอจบเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ